สวัสดีครับ มาเจอกันกับมินิคลิปนะครับ ตอนนี้จะมาชิมขนมแบบชิ้นเล็กๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านคาเนะโมจิ
เป็นไอศกรีมไอศครูป่ะคะเป็นไอศกรีมธรรมดา
ทั้งหมดนี้จะราคาเท่ากันหมดเลย ลูกละ 25 บาท ราคาไม่แพง เดี๋ยววันนี้เราจะลองชิมสัก 3 ลูก นี่ก็จะมี best seller ด้วย อันนี้จะเป็นเมนูของร้านคาเนะโมจินะครับ มีสั่งเป็นโมจิเปล่าๆก็ได้ หรือจะสั่งเป็นพวกเนี้ยก็ได้
เราได้มาแล้วเราสั่งมา2ลูกนะครับ เป็นรสนมกล้วยเกาหลีกับช็อกโกวานิลา ลูกละ 25 บาท 2 ลูก 49 บาท เมื่อกี้เราชิมไปคำนึงแล้วแต่ลืมกดอัด ก็จะเป็นอันนี้เราชิมนมกล้วยเกาหลีไป คือข้างนอกเนี่ยเนื้อข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นโมจิเหนียวๆเย็นๆ ส่วนข้างในก็จะเป็นไอติม รสชาติเนี่ยหวานอ่อนๆกำลังดีใช้ได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกวานิลา ข้างนอกเขาจะโรยด้วยผงโกโก้มา ตรงกลางหอมมากอ่ะ ตรงที่เป็นวานิลา พอเข้าปากไปเนี่ยหอมเลยอ่ะ ผมไม่แพงนะ ลูกละ25 บาท ไม่กี่คำ เหมือนไม่ใช่ผงโกโก้มันมีรสหวาน คล้ายๆผงโอวัลตินเลยอะรสชาติเหมือนโอวัลตินมาก อร่อยอ่ะ เป็นขนมหวานที่ราคาไม่แพง แคลอรี่ไม่สูงมาก มั้ง คนหนึ่งกิน2อันก็กำลัง แต่ถ้ามาหลายๆคนก็สมมติมา4คนก็สั่ง4ชิ้นได้ แล้วก็แบ่งกันชิมใช่ป่ะ อร่อยเดี๋ยวแป๊บเดียวหมด จบแล้วคลิปสั้นๆ เราผ่านไปกินอะไรเราก็จะรีวิวให้ ไม่รู้สั้นไปหรือเปล่า แล้วก็เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เอาไว้ แล้วเดี๋ยวเจอกันกับ Laitang นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ